วันนี้มีของ มานำเสนอใหม่นะครับ เพิ่งได้มาจากตัวแอปส้มนะครับ ตัวนี้เป็น Lenovo ThinkPad แอล สามแปดศูนย์ นะครับ ถ้าสังเกตอะไรดีๆนะครับ ตัวนี้โน้ตบุ๊กจะสามารถต่อออกจอที่สองได้นะครับ ด้วยสาย ยู เอส บี Type C หนึ่งเส้น นะครับ ตัวนี้เนี่ย ในราคา สาม ผมได้มาในราคา สามพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับ ตัวนี้เป็น ซี พี ยู Celeron แต่ตัวนี้ผมได้มาตัวแรม แปด กิก เพราะว่าเป็นโปรโมชั่น ตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างแน่นอนครับ
ก็คือแบบประหยัดไฟโคตรโคตรเรียกได้ว่า
เข้าเว็บดูหนัง ฟังเพลงปกติ
โคตรประหยัดไฟกันเลยทีเดียวนะครับ
ต่อออกจอที่สองได้นะครับ สมมุติเราต้องการทำพวกโปรแกรม Word แล้วก็ อะไรต่างๆเนี่ยมันก็สามารถทำออกได้ปกติ ตัดต่อพื้นฐานเนี่ยอย่างพวก CapCut พี ซี เนี่ยด้วยคลิปสั้น สอง นาที ใส่โปรแกรมเอฟเฟกต์หรือว่าอะไรที่มันไม่ไม่เยอะจนเกินไปเนี่ย ก็ใช้งานได้ปกติ ที่สำคัญตัวนี้เนี่ย แบตเตอรี่เนี่ย แบตเตอรี่ตัวนี้ค่อนข้างใช้ได้ยาวนานพอสมควรนะครับ ตัวนี้ได้อยู่ประมาณสัก ถ้าดู ดูคลิปดูเว็บตามปกติ หรือว่าเข้าเว็บไซต์ตามปกติเนี่ยก็ได้ประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมง แต่ที่สำคัญนะครับตัวนี้เนี่ยทีเด็ด เพราะเนื่องตัวพอร์ต เชื่อมต่อของตัวนี้เนี่ยมันเป็น Type C สามจุดหนึ่ง ทั้งสองด้านนะครับ ตัว Type C ตัวนี้เนี่ยก็ต่อจอได้เหมือนกัน แล้วก็รองรับพวกชาร์จ พี ดี ฉะนั้นเนี่ยพอรองรับชาร์จ พี ดี เนี่ย เราสามารถหา power bank ที่เป็น พี ดี ชาร์จ มาใช้ได้นะครับ พอเราได้ power bank ที่เป็น พี ดี ชาร์จ ตัวนี้ผมใช้ของ s e c e r นะครับ หกสิบห้า วัตต์ จริงๆตัวนี้เนี่ย สี่สิบห้า วัตต์ก็เพียงพอสำหรับการชาร์จ มันก็เท่ากับตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยใช้แบตจากตัวมันเองได้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง ถ้ารวมกับ power bank ด้วยเนี่ย ตัวนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ก็น่าจะชาร์จได้ประมาณ สอง รอบ เข้ากับโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยสามารถ ใช้ต่อเนื่องยาวนานได้ประมาณ เก้าถึงสิบ ชั่วโมงสบายๆ ในราคา สามพัน กว่าบาท ถ้ารวมตัว power power bank ตัวนี้เนี่ยซึ่งเป็น พี ดี Charge หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์เนี่ย หกสิบห้า วัตต์ ตัวนี้อีกประมาณ เก้าร้อย กว่าบาท ในในงบตัวนี้เนี่ยถามว่าใช้งานพื้นฐาน เอ่อเข้าเว็บ Word Excel PowerPoint แล้วก็ตัดคลิปทั่วไปปกติ ถือว่าใช้งานได้สมราคามากครับ ตัวเครื่องหรือวัสดุก็เรียกว่า ดีงามนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องฝา เป็นอลูมิเนียม ที่สำคัญคือเห็นโลโก้ ThinkPad ไหมครับ ด้านบนมันจะมีไฟติดเล็กๆเป็นกิมมิค ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่ง สำหรับคนที่ต้องการพกพาแล้วก็ ใช้ข้างนอกแล้วก็ใช้งานไม่หนักมาก พวกเข้าเว็บ พิมพ์เอกสาร แก้ไขเอกสาร ตัดคลิปสั้นๆ ถ้าสมมุติจะตัดวิดีโอความยาวที่เกิน สอง นาทีเนี่ย ก็ของผมใช้ตัวนี้นะครับ Microsoft Clipchamp ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหมนะครับ ตัวนี้ก็สามารถหลังจากที่เราเอาตัว CapCut ทุกๆ สอง นาทีเนี่ย แล้วก็มาตัดใส่ตัวนี้เพิ่มเนี่ย เราก็สามารถได้ความยาววิดีโอที่มันมากกว่า สอง นาทีได้ ก็สองบวกสองบวกสองบวกสองไปเรื่อยๆเนี่ย ก็ตัดได้สบายๆครับ ความลื่นไหลก็ อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่ารับได้ อาจจะไม่ได้เร็วปูดปาดเหมือนนก อาจจะไม่ได้เร็วปูดปาดเหมือนโน้ตบุ๊กราคาแพงๆนะครับ แต่ว่าในงบ สามพัน กว่าบาท ถ้าถามผมก็ถือว่าเหมาะสมกับราคา นะครับ ขอบคุณครับ